นี่เจ้า อันนี้กล้วยที่เราจะเอาไปปิ้งวันนี้ ตัดมาจากต้นเจ้า ตัดมาจากต้นตัดมาไว้หลายวันแล้ว ตอนนี้สุกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูกล้วยปิ้ง เอาปอกปอกปอก นี่ ปอกแล้ว ทำง่าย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 ๆเลยเจ้า ทำง่ายๆ
แกะเอียบอกมาแกะกล้วย มันต้องได้เปื้อน
อ่า พอละค่ะ หมดแล้วกะ
หืม
จะเอาหมดนี่มันก็
เรียบบ่ หมดแล้วกะพอกะ
หนักแล้วนะ แล้วแต่
ไม่เคยว่ามันจะใส่เสียงใส่
เสียงนี่พอแล้วนี่
กะ
นี่เจ้าอาจจะจะไปใส่เตาแล้วเจ้า
โอ้โอ้
แล้วเจ้าเริ่มเลี้ยงใส่เตาวันนี้จะใจเตาอบลมร้อนเจ้า
ทำง่ายง่าย
ง่ายๆเลยเลี้ยงไปเลย หมดอยู่แล้วน่ะเนาะ
โอ้ยป้อมใช่
ใส่ได้
มา
ใส่ได้เยอะมากเลยเจ้า นี่ ใช้เป็นเกือบยี่สิบแกนได้กันเนี่ย เดี๋ยวมาดูตอนซุกนะเจ้า เอาละเจ้าตอนนี้จะเปิดแล้วเจ้า อันนั้นอย่าง
ปลาสิบสามนาที
อันไหน
นี่ ปลามันอบปลาสิบสามนาที
เราจะอบอะไร
แล้วก็ อ๋อก็อบแค่ปลาสิบสามนาทีเนาะเหมือนปลาแต่ว่าเราอบกล้วย เพราะว่ามันสุกเร็ว
อืม อืม
สิบสามนาทีแต่ว่าถ้า เออถ้า เราก็กดสตาร์ทเนาะถ้ามันร้องตีดตีดเสร็จเนาะเราก็ต้องมากลับอีกก็กดที่เดิม
อ๋อ
กดนี่
อีกสิบสามนาทีใช่ไหม
ใช่ถ้ามันร้องแล้วก็มากดที่นี่ไล่มา ที่แรกมันจะอยู่ที่นี่ก่อนแล้วเขาไล่มาที่นี่แล้วเขาโอเคแล้วเขาก็สตาร์ทเลย
อืม นี่เริ่มแล้วสตาร์ทแล้วก็ สตาร์ทแล้ว สวัสดีเจ้านี่เจ้าวันนี้ ลองปิ้งกล้วยในเตาอบลมร้อนเจ้านี่นี่นี่ ตะกี้ไม่ได้ทายให้ดูตอนที่ทำเนาะตอนนี้คือสุกแล้ว เดี๋ยวจะออกมาดูว่ามันเป็นแบบไหนกินได้ก็ เจ้าเดี๋ยวเราจะออกมาดูเนาะแต่ลักษณะก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ใช้เตาอบลมร้อนปิ้งกล้วยเนาะ ลองดูแบบง่ายๆว่าจะกินได้ก็เจ้า ใครมีเตาอบลมร้อนก็ลองทำแบบนี้ได้เลยนะเจ้า
แต่แซ่บ
นี่เจ้า นี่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  น่ากินน่ากิน อันนี้ลองทำดูเนาะ ใจเตาอบลมร้อนดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะเอามาทับเจ้าเดี๋ยวเขาจะเอามาทับเจ้า
โอ้ยตัวนี้ยังได้ดีอยู่ขนาดนี้ยังได้ดีอยู่สิกินได้บ่นี่
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวนอก
มันน่าจะอยู่ขอบก็มันเลยบอกบอกเตรียมเนาะ
กินได้คือเจ้า กินบ่ได้ก็กิน
กินไปได้ก็กินเจ้า
กินได้ก็กิน
นี่ น่ากินก็ โอ้น่ากินน่ากินขนาด
ต้องพูดด้วย
เดี๋ยวเอานั่นเนาะเดี๋ยวก่อน เงียบไปเลย
เอามันบอกให้ทุบ
เอาไหมไม่ใช่ทุบหนีบเอาไหม
เอาไม้ยังหนีบเอาสากนี่เดียว
ทับเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะหนีบแล้วเจ้า
โอ้
หนีบนี่โอ
ยกิ้งลง้เขียงเฮียบ่เข้าท่าเลย
ยตกเนี่ย ตกลงเขียงเหียแล้วเจ้า
มันต้องใส่มือคนนี่
โอ้ยอย่าแหงเกิดโอ้
เอาคือแห้งแท้โอ้ยบี้เบิดอะกล้วย
ย
เข้าท่าเลยเออแค่นี้ก็พอแล้ววะ
เออแค่นี้กำลังเหมาะเออ
เอ อตายเลยเด้อวันนี้กล้วยเน่า
เออ
ตลกอ่ะ
เออ
มันต้องมันต้องปี้เลยเหรอกิน
เออ
โอ้ยห่อนห่อนพี่น้องเอ้ย
น้ำผึ้งกับบ่มี นี่เจ้า โอ้ย
กล้วยนี่กล้วยทับกล้วยทับ
กล้วยทับเจ้า ปิ้งเสร็จแล้วก็เอามาทับนี
โอ้ยก็ดีแหละ
่ <laughs> โอ้
โหยสีเฮ็ดจังสีแล้วเนาะโอ้ก็ดีแท้
ดีปะ ง่ายปะ
ง่ายมากเลยค่ะ ใครจะเอาก็เอาเลยค่ะ เราไม่ชอบภาพค่ะอันนี้เจ๊เราจะเอาไว้ค่ะพอแล้วไปเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อืม เนี่ยเจ้า โอ้ น่ากิน น่ากิน จองอันนี้ได้ก่อน
เอาไปเลย
นี่ โอ้สุดยอด สุดยอด อุ้ยฮ้อนอยู่เลยอ่ะ ยังฮ้อนฮ้อนอยู่เลย
หอนมากเลย
โอ้ นี่เจ้า กล้วยปิ้งเตาอบลมร้อนเจ้า แน่ น่ากินก็ โอ้มีหนังยางด้วย น่ากินไหมคะ มันจงลองกินสิ นี่เจ้า นี่กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งลิงเกาะ กล้วยปิ้งกล้วยทับ ปิ้งจากเตาอบลมร้อนตรงนี้เจ้า นี่ จะลองกินพอมันจะล้ำก็ อืม อร่อย อืม อร่อยแล้ว อืม กินแบบนี้เลยไม่ต้องหั่น ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องใส่น้ำจิ้มราดเนี่ยทุกอย่างเลย มันกินแบบเนี้ยอร่อยหวาน สุดยอด อร่อยเจ้า พี่แอร์ล้ำก็เจ้า <laughs> พี่แอร์ยกนิ้ว อืม บ๊ายบายบ๊ายบายลำลำลำ